เอาเลยครับก็7โหลนะครับสวนสัตว์สวัสดีคนไทยที่ไปซื้อลำใจนอกโลกทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะฮะเห็นไหมครับวันนี้ผมแต่งตัวเป็นอะไรผมแต่งตัวเป็นโปรดูชื่อผมด้วยโกโก้ VIP Pro 1ก็นะครับท่านผู้ชมครับสังเกตเห็นอะไรแวบๆนั่นก็คือไอวอลนั่นเองนะท่านผู้ชมครับดาบช่างหัวไปแล้วกัน แต่ตอนนี้เนี่ยผมมีเพชรอยู่305เพชรผมคงจะไม่ได้ผมเนี่ยก็มีเว็บดีๆมาบอกท่านผู้ชมนะครับเว็บเนี้ยผมเก็บเอาไว้แบบบางทีเนี่ยผมแบบไม่อยากจะเติมเองอะเติมเองมันก็ต้อง600 300 1,700นะครับแต่ว่าผมเนี่ยใช้ตังค์น้อยกว่านั้นนะครับผมใช้เพียงแค่20 บาทได้ 1,000 เพชรถ้าไม่เชื่อดูดิ โอเคทุกคนตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในหน้าเว็บรหัส FF แล้วนะครับผมเข้ามาหน้านี้ก็คือกดที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมทิ้งไว้ให้นะครับแล้วทุกคนก็กดเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับผมครับพอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าใครไม่มีรหัสเนี่ยก็สามารถเราสมัครได้เลยนะตรงนี้แต่ว่าผมเนี่ยจะล็อกอินด้วย Facebook เลยนะครับผมคือง่ายดีโอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าก่อนที่ผมจะไปสุ่มเนี่ยผมเนี่ยต้องเติมเงินก่อนโอเคเดี๋ยวผมไปเติมเงินแป๊บก็นะครับถ้าทุกคนสะดวกเติมเงินแบบไหนเนี่ยก็สามารถเลือกได้เลยนะจะเป็นบัตร True Money หรือว่าจะเป็นเบอร์ True Wallet หรือว่าจะเติมแบบอั่งเปาก็ได้นะครับโอเคครับทุกคนครับพอทุกคนเข้ามาที่หน้า True Wallet ในโทรศัพท์ของท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมให้มาที่หน้าหลักครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดตรงคำว่าโอนเงินครับผมแล้วก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยโอนเงินที่อยู่ตรงหน้าจอท่านผู้ชมไปเลยนะครับผมนี่เบอร์นี้เลยครับผม 0839304100 นะครับผมพอทุกคนกรอกเบอร์นี้แล้วใช่ไหมครับทุกคนก็มาใส่จำนวนเงินที่ท่านผู้ชมจะเติมผมจะเติมสัก100 บาทแล้วกันนะครับผมแล้วให้ท่านผู้ชมเนี่ยกดโอนเงินเลยครับผมนี่พอโอนเสร็จแล้วนะครับไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมมาที่ตรงนี้เลยครับผมเบอร์ True Wallet ที่ท่านโอนนะครับก็คือเบอร์ Wallet ของท่านผู้ชมที่โอนตังไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับมาใส่เลยนะครับผมปึ๊บใช่ไหมครับพอใส่เสร็จกดยืนยันเติมเงินครับ นี่ครับเงินเข้าไวมากๆเลยครับผมโอเคครับทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมไปเติมมาแล้วนะครับ500 บาทโอเคมาเดี๋ยวผมไปสุ่มเพชร Free Fire กันนะครับกดตรงนี้ปึ๊บนี่เราก็เริ่มสุ่มได้เลยครับสุ่มครั้งละ10 บาทนะครับท่านผู้ชมไป ลงอะไรเอ่ยครั้งแรกก็เกลือแล้วหรอ โอเคไม่เกลือครับผมได้เครดิต10 บาทเท่ากับรอบเมื่อกี้ผมสุ่มฟรี เฮ้ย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 รอบนี้ ลง 1,000 เพชรโอ้โห โอเคครับทุกคนครับผมเสียไป20 บาทแต่ผมได้มา 1,000 เพชรแค่นี้ผมพอแล้วผมไม่โลภผมไม่สุ่มต่อแล้วโอเคครับทุกคนครับอย่าลืมนะครับรหัส FF นะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมได้มา1,060 เพชร20 บาทผมคุ้มแล้วเดี๋ยวเราไปซื้อกันเลยแล้วกันนะครับทุกคนครับก็อย่าลืมนะครับถ้าอยากได้เพชรเยอะๆถูกๆเหมือนผมก็อย่าลืมนะครับลิงก์ใต้คลิปรหัส FF นะครับผมเดี๋ยวเอาคาตานะด้วยแล้วกันนะครับเอามาประดับ ID นะครับผมก่อนเลย5 ครั้งนะครับผมไป ไฟลุกโชนว่ะ ไม่มีไปอีก เฮ้ย ไม่เช้าทำปุนด้วยปลากระพงนี่ดีจริงๆ <laughs> แล้วตอนนี้ก็จะเอาอีกเอาดาบคาตานะก่อน ทุกคนเมื่อกี้ผมทำการไปเติมเพชรมาเพิ่มแล้วนะครับรอบนี้นะครับผมใช้เงินประมาณ60 บาทนะครับได้มา1,000 เพชรนะครับผมเดี๋ยวเราไปลุยเลยฮะ 2,000 เพชรไม่ได้จะเป็นรู้ไป ได้เฉยไปใส่แป๊บนี่หน้าตาของไอซ์สวนะผู้ชมครับแล้วก็ พัฒนาสีเพลิงโอ้ เทเกิดเดี๋ยวเราจะเอาไอวอนี้ไปคอเป็นโปรไป test clan กันนะครับผม ตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะแกล้งเข้าไปในดิสนะครับแล้วบอกว่าให้คนที่อยู่ในดิสเนี่ยที่เป็นลูก clan ผมเนี่ยมา test clan ให้หน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ว่างอะไรอย่างงี้แล้วพอมันเธอเข้ามาผมก็จะกดเลย ฮัลโหลสวัสดีครับ
เขามีเรือนหากันอยู่เปล่า
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ครับพี่ครับครับครับพี่ครับ
เออ ครับผมครับ
พอดีมันมีคนมาจะ test clan กับพี่อ่ะเป็นใครหน้าไหนไม่รู้อ่ะแต่ว่าพี่ไม่ว่างอ่ะพวกเองมา
อ่า
test ให้หน่อยได้ไหม
อะไรพี่เทสแบบเอาลืมไหมเอาลืมไหม
ได้พี่ได้ เอาแบบลุมเลยไหมพี่
ลุมเลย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 เพราะคนนี้พี่ไม่อยากเอาเข้าเท่าไหร่อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ฝากเลยนะเดี๋ยวพี่ไปละ
อ่า พี่ตัดออก
วางใจได้เลย
ไอพี่ยังไงดูอยู่ชื่อ
เฮ้ย
ฮะ
เจ้า
โอ้เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ดูดิเขียนว่า
พอกูไปปุ๊บนินทากันปั๊บเลยเว้ย
เฮ้ย
อะไรเกมแรกต่อให้เราไม่ซื้อปืนเลยละกัน
เอาพี่ อ่ะไม่ต้องซื้อหรอกเดี๋ยว
ขอแบบ
เออต่อให้แล้วกัน
นะ
ได้แบบ
แบบ
หมัดไหมใช่หมัดไหมดูตัวไม่เท่าไหร่หรอกมั้งดูทรงไม่เท่าไหร่หรอก
ไม่ตายวอลอะไรเงี้ย มีคนเร็ว
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาหัว ไอ้
เขามาเขามา
ไอ้เดี๋ยวว่า
โปมาโปมาเฮ้ย
ไอ้ไอ้ ไอ้
เฮ้ย
เฮ้ย
เขาเฮ้ย
โปมา
เฮ้ย
ไอ้หัว
เฮ้ย
ไอ้โฟแล้วหัว
เฮ้ย
ไอ้ โอ้สกายยูเปล่าพี่ดูดิสกายยูสกายยูโคตรเอ๋อเลยพี่3-1ได้
เฮ้ยเขาเป็นคนเร็วเลยอ่ะ ไม่มีไอ้วะอ่ะ
ไอ้ไม่ถอยเฮ้ยโปทำไมโปโอ้โห
เอ้
โอ้
โอ้
โอ้โป
ยอะไรอ่ะโอ้
โอ้ทำไมเทสอย่างเงี้ยโอ้
ผ่านแล้วอย่างนี้ไม่ผ่านแล้วอย่างนี้ไม่ผ่านโอ้โห
โอ้ โอ้โอ้
ตัวแด้ โตเกินไปเปล่าแองแด้
โอ้
เฮ้ยแล้วดูทีม
ดูดิ เราจะไม่แพ้นะ
มาดิ
เราจะแพ้ไม่ได้เราจะแพ้ไม่ได้เราลุมเขา เราลุมเขาเราจะแพ้ไม่ได้
ลงอย่างนี้แล้วจ่อยจ่อยวอจ่อยวอโป๊ะโป๊ะ
ผมจะยังไม่ตั้งแกน
เฮ้ยเอาโปรมา test clan ไม่ได้นะอย่างเอ้ย
ไว้เลย
โปมันใช้ร่างแท้ของตัวเองโปใช้มันร่างแท้ของตัวเองมันใช้ร่างแท้
ปลอมตัวปลอมตัว
เฮ้ย
เฮ้ยนี่เล่นโป
โอ้ก็ไม่เท่าไหร่เลย
สามศพสามศพสาม
กัน
นี่หว่าไม่เห็นเท่า
ศพเลยสามศพเลย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่นี่หว่าเล่น
ไหร่เลยไม่เห็นเท่าไหร่เลยใช้โปร
โอ้โห
โปไม่เท่าไหร่นี่หว่าโปหรือบอท
โอ้
กูไม่ไหวแล้ว
บอกเลยนะถ้าโปรได้ยินนะฝากบอกนะว่าไม่ได้เท่าไหร่เลยอะ
ไอเด็กโรคจิตเนี่ยมันปากมันยังแซ่บอ
ตึกเรียนมาเทสแคนเพื่ออะไรวะ
จริงๆเด็กเด็กเราไปกันทีละคนก็ได้มั้ง
ยู่เหมือนเดิมเลยว่ะ
ผมเองผมไหวผมไหวฟังผมไหวผมไหวเองผมเอง
เดี๋ยวแบบ เออไปเลยไปเลย
โอเคโอเค
ผมเองผมไหวผมไหว
เรารอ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 
ไปเลือดจะตาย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 โดนอัดตัวตายด้วยนี่
เราจะโดนตายวงนะพี่ โอ้โหไม่เท่าไหร่เลยนะเอาจริงๆอ่ะ
อะไรอะ
อะไรอะเขาเรียกอะไรอะ
ยาเหรอ
เขาเรียกอะไรเหรอ
อ๋อเขาขอยาเอายาให้เขา เฮ้ย
เอากายยาเนี่ยอะไรฟังมาต่อยมาต่อยเอา
เฮ้ย
อะไรยืนทำไมอะส
เฮ้ยเฮ้ยล็อก
ค้างเมาค้าง
กายยู
ล็อกล็อก
เมาค้างเมาค้าง
เฮ้ย กูใจบอก
เอ้า โปมีสมองหรือเปล่า
โอ้เมื่อกี้ค้างเฉยๆนะเมื่อกี้ค้างเฉยๆนะ
เขาห่อมาแล้วนะแบบ
กูโดนด่า
ไม่เป็นไรเลยเอาโปรมา test แล้วแบบยังแพ้อ่ะ
เรา
ปิดไมค์ไม่ไหวแล้ว เออ เออ ในเกมนี้ผมเกรียนนะผมบอกก่อนแล้วผมเกรียนทุกคนเป็นคลิปแกล้งนะครับทุกคนครับ
โปอยู่ไหนวะ
เฮ้ยพวกเรา
จะเป็นประหลาด
ลุมเลยตอนนี้โถมแม่งเลยโถมเลย
ผมเลยผม
ใช่ใช่เราเอา
เกินแล้วเกินแล้ว
165 165
เฮ้ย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 
ลุ
สไน
ลุมต่อยโปชนะเว้ยลุมต่อยโปชนะเว้ยเฮ้ย
มต่อยโดนเอ็นดับแล้วลุมต่อย ต่อยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ต่อย
ไปต่อยได้ไปเราต้องเอาให้ได้
อะไรเนี่ย
โอ้โปผสมลิงแล้วทำไมลิงนานจังอะ
แอ๊กแอ๊ก ตัวเติมด้วยตัวเติมด้วยใช่
โอ้เติมโอเคทุกคนเดี๋ยวเกมนี้ผมจะแกล้งทำเป็นแบบมาว่าผมมากลับเข้าไปในดิสแต่ว่าผมไม่ได้เล่นไงแต่คือผมเล่นเพราะมันไม่รู้ว่าผมเล่นไงผมจะแค่เข้าไปแต่เสียงว่าเอ้ยพวกเองเป็นอะไรกันวะอะไรอย่างเงี้ยเออฮัลโหลฮัลโหล
อย่างเงี้ยไม่ไหวนะ
ฮัลโหลเป็นไงบ้างเคส
ครับครับ
พี่
เป็นไงบ้าง
พี่เอาใครมาเล่นเนี่ย
เอ้าทำไมอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะ
โอ้วะเนี่ยพี่ดูดิ
อุ้ย
เฮ้ย
อะ
เอ็ม
อะไรอ่ะทำไมอ่ะมันไม่ไหวเหรอเองสาม
ทีลูกเลย
เนี่ย
คนเลยนะ
ไม่ได้ถามเนี่ย
ถามเด็กโรคจิตดิมันไม่ล็อกให้อ่ะพี่
เนี่ย
เป้าแล้วไม่ล็อกอ่ะ
15 damage เอ้ย
เฮ้ยสามหัวรวด
เอ้ยมัน
ลูกผมยิงไม่ได้
เกินไป
เป็นอะไรมันเกิดอะไรขึ้นวะเอ้ยไปพูดกับพี่ดิมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
ยิงไม่ล็อก มันยิงแล้วเป้ามันไม่ล็อกอะพี่ผมมันตึงนะเว้ย
ใช่
หนึ่งหนึ่งไม่เคยเละขนาดนี้เลยพี่
พี่ไม่ใช่ขนมนะ
แล้วสกายยูยิงไม่โดนเองเป้าสกายยูอ่ะ
ตบโพผมไรเลย เฮ้ยพี่ดูของพี่ผมยิงได้อันนี้ผมยิงเขาไม่ได้เลย
จริง
อุ้ย
เนี่ยดูดิ
เนี่ย
น่ะ
อะไรมันเกิดอะไรขึ้นมันเกิดอะไรขึ้น
อยู่ในโคโน่
ผมเล่นกับพีเอสกับพี่กรณ์นะผมยังไม่โดนยับขนาดนี้เลยอะ
โอ้ยขนาดนั้นเลยวะ
เออใช่เนี่ยผมยิงไม่โดนเลยพี่มันเป้ามันไม่ดูเลยห้า
เฮ้ย อย่างนี้ไม่ควรอยู่บนสังคมบนโลกนี้นะต้องสั่งแบนนะ
เฮ้ยไอ้ก็พูดเกินไป
เฮ้ย
เนี่ย
แต่ตายซะนะไม่ควรอยู่บนโลกนะอย่างเงี้ย
โอ้เสียความรู้สึกอ่ะเล่นฝีมือไม่ได้อ่ะเสียความรู้สึกเลย
แล้วพี่ก็ต้องรู้ก่อนดีผมเสียความรู้สึกด้วยพี่อโปอย่างเงี้ย
พี่ไม่รู้ว่าเขาโปรพี่ไม่รู้
อ่าพี่ ดูผมกับไปสองคนยังเอาไม่ลงอ่ะพี่คิดดูเอาไอ้ไปยิงได้ตัวเดียวเอง
ถามไม่เลย อุ้ย หัวหลุดหัวหลุด
โปจะตายโปจะตายโปจะตายฮัลโหล
เลยอัดตัวละไม่ไหวแล้วต้อง
เฮ้ยเฮ้ย ไป
เข้าหัวเข้าหัว
สู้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 
อัดตัวละ อัด
เอาแต่
สู้
ตัวโปตัวโป
ลุมลุมลุมเฮ้ย
เฮ้ย ดูดิ
เฮ้ย เด็ก
เฮ้ย
ตายปะ
โรคจิตไหวจริงปะเนี่ยเด็ก
ไหว
ตาย
โรคจิต
เปล่า
โปตาย
ยุติธรรมกับเขาหน่อย
เขายุติธรรมกับผมไหมล่ะพี่เอ้ย
เอ้ยเขาเล่นโป
โอ้ถ้าเกิดเขาไม่เล่นโปรมันจะยุติธรรมกว่านี้
ไม่เลยเล็งดูได้ไงว่าเขาใช้โปรอ่ะ
อยู่ดี
แล้วดูเด็กโรคจิต
อ่ะ
ดูนี่
อ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ
เม็ดเดียวเม็ดเดียวเลย
น่ะ น่ะ
นี่
นี่
น้ำตบฟังน้ำตบ
นี่
ถ้ามันเล่นโปรมันจะตายได้ยังไง
เขายอมตายให้แต่เนี้ยเชื่อผมดิเมื่อกี้มันแบบเดี๋ยวไม่เนียนพี่
พี่ว่า
ไม่
เชื่อ
เขาอาจจะไม่ได้
เขาอาจ
ดิเดี๋ยวตาต่อไปเราตาย
โปรก็ได้นะเขาอาจจะเก่งอะไรอย่างเงี้ยเองไม่คิดหรอ
อ้าว
ไม่มันมีช็อตหนึ่งตรงโพชินก
เออมันไปสู้อะ
อยู่ดีวาร์ปมันด้านหลังพันยาอยู่
ใช่ใช่ใช่
วาร์ปด้านหลังเลยเหรอ
ฮัลโหล
ไม่เท่าไหร่เลยนะ
พวกโปรเนี่ยมันจะสับปืนไวนะ
เนี่ยดูดิ
เอ้ยทำไมเอ็นอะผมไม่ล็อกเป้าอ่ะ
เฮ้ย
สกายยูเอ็นอะไม่ล็อกเป้าช่วยแอ
นี่
เฮ้ย
มสามศพ
สามสามสาม ชุบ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 
โถแม่ โถมกูสู้ไม่ได้ วู้ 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 ไปฟังเสียงพ่อกัน
ไปสู้อย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างวะ
เดี๋ยวผมอัดคลิปส่งให้พี่เนมดูเลยเมื่อกี้โคตรเกินอ่ะเดี๋ยว
เอา
ดูดิมันจะยิง
ตอนเนี้ยผมจะให้ดูเลยว่าแบบโปรเนียนจริงเดี๋ยวผมจะอัดย้อนหลังให้พี่เนมดูเลยเฮ้ยมันยิงผมรัวๆเลยพี่เอ้ย
ไอ้ดิ
เนี่ยเดี๋ยวผมอัดให้ดูเลยเนี่ยเดี๋ยวผมอัดให้
ไอ้
อุ้ย
ดูเลย
ตัว
ค่อยๆคุยกับมันก็ได้
เน็ต
ปวดตัวผม
ค่อยๆคุยกับมันค่อยๆคุยกับมัน
ปวดตัวผมปวด
เน็ตหลุด
ไอ้มันแอคใส่โปรแอคใส่ผม
เอ้ย
เฮ้ยมันแอคใส่อย่างนี้จะรับไม่ได้ว่ะ
ตายพี่เนมโปรแพ้
เอาเดี๋ยวโรจิตมายัง
มายังมาเด็กรู้
ยัง
โหลดอยู่
จิตมายัง
เข้าแล้ว
โหลดอยู่
สู้ๆเขาสู้เขา
เข้าแล้ว
กำลังเข้า
เดียว
อีกแบบเดียวเองเอาให้ได้
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อะไรอ่ะทำไมเน็ต เอ้า
มันยิงเน็ตหรือเปล่า
อัดตัวยับเลย <laughs> เกมนี้เขาก็ทำมาเพื่อให้แบบว่ายิงตัวยิงหัวก็ได้ทำไมยุคสมัยนี้มันต้องอัดหัวอย่างเดียวหรือยังไงฮะคนที่กำลังจะด่าพี่เนมว่าพี่เนมอัดแต่ตัวก็อัดตัวก็มีหัวใจอ่ะทำไมมันเกิดมาแล้วมึงยิงหัวเป็นเลยหรอสังคมเกม Free Fire ถ้ามันจะน่าอยู่ได้เนี่ยต้องแบบลดการด่ากันนะครับผมไม่ใช่ว่าใครเห็นใครอัดตัวแม่งก็ด่าเขาแหละคลิปนี้อาจจะดูเกรียนไปหน่อยเพราะว่าผมห่างหายจากคลิปแกล้งไปนานแล้วก็อยากจะทำตัวเกรียนอยากจะพูดแบบเกรียนๆให้เต็มที่นะครับเอาเป็นว่าหากใครเข้าใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์ให้กันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับรักทุกคนนะบ๊ายบาย